ผ่านมาเด็กมาถามบอกว่าขอขอหน่อยเลยเลยเลยเปิดให้เขาดูเขาดีใจกันใหญ่เลย แล้วก็
Stop. Yeah!
โอเค
See ya!
goodbye, see you again.
See ya!
โอเค
Excuse me? Were you gonna post that? Yes!
Yes.
When when will it come out?
I อ่าแล้วเดี๋ยวให้ผมถ่ายวีดีโอแล้วบอกชื่อเขาแล้วเขาโพสต์เมื่อไหร่บอกเขาเขาจะมาอ้าว you your name is
Finn.
Finn.
Lachlan.
Walker.
Lachlan.
Locker.
Lachlan. It's Lachlan. Diddy.
J D.
Jamal.
Jamo.
Fraser.
โอเค
Thank you.
See you again. โอ เค
Wait, can I say my last name?
ฮะ
Can I say my last name?
I
Ice Spice.
<laughs> Your face, your face, your face. <laughs> ขากลับเราก็นั่งนั่งที่เดิมนะ เพราะมันอยู่ท้ายเรือ แต่วันนี้คลื่นใหญ่ ตอนตอนเย็นนี้คง กับเฮียมาพามาทานชีสใช่ไหมเขาเขาที่มันละ
Fish and chips.
อ๋อ fish and chip ปลากับ fish and chip
ก็เป็นร้านที่มีชื่อขายดี
อ๋อ ในเน็ตเขาเขาก็มีมาบอกเหมือนกันว่ามาที่นี่ต้องกินนี่ ผมยังเราจะเรามาทานร้านนี้นะ ชื่ออะไรนะ
ซิเซเรโล
โอเค
ซิเซเรโล แลนดิ้งเป็นธุรกิจของครอบครัวในออสเตรเลียตะวันตกเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว
ครับ
ที่ชื่อร้าน
ดูนะ
ไม่ได้หมายความเพียงแค่ปลาและมันฝรั่งทอดที่ดีที่สุด ในทำเลเยี่ยมใจกลางท่าเรือประมงที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอาหารทะเลสดๆที่จับได้เช่นหอยนางรมหอยแมลงภู่ปูและกุ้งแม่น้ำซึ่งรับประทานคู่กับเบียร์ไวน์หรือแชมเปญริมน้ำร้านนี้มีเมนูปลาและมันฝรั่งทอดแบบดั้งเดิมให้เลือกมากมายรวมถึงเมนูย่างหลากหลายรายการตั้งแต่อาหารทะเลจานเด็ดของเมืองเพิร์ธไปจนถึงปลาสดประจำวัน
น่ากลัวเลย แล้วเมื่อไหร่จะจะพานักเรียนมา มา มาเรียนที่ที่ เออเดี๋ยวจะไปถ่าย กินไอติมเสร็จก็กินเค้ก กับกาแฟ